การพัฒนาคนอยู่กับป่าก่อนเพราะตอนนี้เองเนี่ยเทรนด์สีเขียว
สีเขียวฮะ เหมือนด้านหลังเราเนี่ยนะฮะสีเขียว
ออกรีบไปนิดนึงนะฮะเทรนด์สีเขียวที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมทุกคนย่อมอยู่กับธรรมชาติแต่ปัจจุบันนี้เองเนี่ยป่าไม้ทำลายป่า การทำบุกรุกป่าทำลายป่าในพื้นที่สูงเนี่ยมีค่อนข้างจะมากในอดีตนะแต่ปัจจุบันนี้การนำโครงการดีๆไปสู่พี่น้องชาวไทยภูเขาที่อยู่พื้นที่สูงก็จะมีผลดีต่อการพัฒนานะครับอย่างเช่นโครงการเกษตรวิชญาในพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ อืม
10 ครับก็จะเป็นการนำพาคนอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนการพัฒนาพื้นที่เดิมที่เคยบุกรุกเข้าไป แผ้วถางทำลายป่าก็สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนแล้วครับลองไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับ โครงการเกษตรวิชญานะครับอยู่ที่ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เป็นโครงการในพระราชดำริ เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศนะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อโครงการว่าเกษตรวิชญาแปลว่าปราชญ์แห่งการเกษตรเป็นการเรียนรู้ตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทขออภัยนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและทรงเห็นความสำคัญของเกษตรเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2544 จึงมีพระราชดำรินะครับ มอบที่ดินส่วนพระองค์ในพื้นที่บ้านกองแหะนะครับหมู่ที่ 4 ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริม ฟังดีๆนะครับท่านผู้ชมแล้วจะบอกว่าการปิดทองหลังพระของพระองค์ท่านดำเนินมานานแล้ว ทั้งหมด 1,350 ไร่ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการในลักษณะคลินิกเกษตร เผยแพร่ผลงานวิจัยและเทคโนโลยีการเกษตรจากศูนย์พัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยมาถ่ายทอดอีกทีหนึ่งและเป็นศูนย์อบรมวิจัยพัฒนาเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่ตามบริบท ปรับพื้นที่ทั้งหมดนะครับจากเดิมเนี่ยเป็นพื้นที่แห้งแล้งนำนาขั้นบันไดไปใช้วิธีทดน้ำระดับบันไดไปเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่สูงการปรับเปลี่ยนพื้นที่แต่ไม่เปลี่ยนเชิงภูมิศาสตร์นะครับทำให้คนเนี่ยสามารถทำการเกษตร พื้นที่สูงอย่างนี้นะครับยังสามารถเก็บกักน้ำเลี้ยงปลาได้หลายๆคนตกใจครับว่าเอ้าเราไม่ใช่พื้นที่นาเกษตรอย่างนี้เราจะสามารถทำพื้นที่สูงได้จริงหรือ
อืม ครับ คือพอ
ขังน้ำได้จริงหรือไม่
บอกว่าอยู่บนภูเขาเนี่ยหลายคนบอกว่าจะมีแหล่งน้ำได้ยังไง
จะงงๆนะ
จริงๆมีได้นะฮะพระองค์ท่านทำให้เห็นแล้วนะครับ
มีได้ครับ ใช่ครับการเพิ่มพื้นที่สีเขียวตรงนี้เนี่ยจากเดิมพื้นที่ลักษณะเป็นเนินเขาภูเขาสูงลาดเทสู่หุบเขาเล็กๆเนี่ยมีความลาดชัน ความอุดมสมบูรณ์ของดินก็ต่ำนะครับการบุกรุกพื้นที่ทำไร่หมุนเวียนและเป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมเนี่ยพระองค์ทรงมีพระราชดำริให้ทำการสำรวจทั้งหมดก่อนนี่ดำเนินรอยตามในหลวงรัชกาลที่ 9 เลยนะครับสำรวจก่อนว่าดินเป็นเช่นไรพัฒนาแหล่งน้ำต่อไปดินดีแล้วน้ำเข้าไป วิชาการเกษตรต้องเข้าไปหลังจากนั้นกำหนดแนวทางหลังจากทุกอย่าง3ด้านสมบูรณ์แล้วสามารถปลูกพืชผักผลไม้ทางการเกษตรได้หมดก็วางแผนลงไปเพื่อให้คนเนี่ยสามารถขับเคลื่อนการเกษตรไปอยู่กับพื้นที่ป่าได้นะครับตั้งแต่ปี 2545 แล้วครับ
ผลการดำเนินงานเนี่ยนะฮะตั้งแต่พระองค์ท่านมอบเขาเรียกว่าเป็นแนวพระราชดำริไปเนี่ยชาวบ้านก็ได้เรียนรู้การผลิตแล้วก็การนำเชื้อเพลิงจากวัสดุชีวมวลเนี่ยมาใช้สอยในชีวิตประจำวันพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นทำให้ปริมาณการใช้ไม้ฟืนจากป่าธรรมชาติลดลงนะครับแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็ธนาคารอาหารชุมชนกว่า123ไร่ส่งผลให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดความรักความหวงแหนในทรัพยากรป่าไม้แล้วก็ได้เรียนรู้การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนต้องย้อนไปในอดีตนิดนึงคือแต่ก่อนเนี่ยใครที่อยู่ในพื้นที่ป่าเขาแบบนี้เนี่ย
ครับ
คือพอเขาทำปุ๊บหน้าดินเสียก็ไม่ได้บำรุงละ
ครับ
ก็แผ้วถางป่าขึ้นไปเรื่อยๆเพราะพื้นที่มันมีเยอะ
ขยับขยาย ขยับขยาย
นะฮะ บางพื้นที่อาจจะไปบุกรุกพื้นที่อุทยานบ้างอะไรบ้างในยุคอดีตเนี่ยต้องยอมรับว่าเรื่องของการดูแลเรื่องของการบริหารจัดการภาครัฐเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุมด้วยเทคโนโลยีด้วย วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆนะก็แผ้วถางไปมีโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยแหละครับที่ทำให้เกษตรกรทั้งชาวไทย
ครับ
พื้นถิ่นเองแล้วก็ชาวไทยภูเขาที่อาศัยอยู่ในราชอาณาจักรไทยของเราเนี่ยเกิดความรักความหวงแหนในพื้นดินพื้นแผ่นดินไทย นะฮะ
คือหลายๆท่านผมอยากจะพูดภาษาแบบที่เข้าใจกันง่ายๆเลยนะครับว่าอาจจะมีหลายๆท่านตั้งแต่ตั้งคำถามว่าตั้งแต่พระองค์ท่านครองราชย์มา เริ่มรับ เข้ามาเนี่ยทำไมโครงการต่างๆที่ในหลวงร.9 พระองค์ท่านทำอยู่บอกว่าไม่มีการทำต่อเนื่องแต่จริงๆยังต่อเนื่องนะครับและนี่คือสิ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่าการเดินตามรอยสืบสานต่อยอดของพระองค์ท่านทำมาอย่างต่อเนื่องทำมานานแล้วครับแต่ยังไม่มีใครเห็นพระองค์ท่านไม่เน้นแต่ท่านเน้นปิดทองหลังพระ
ครับผม
การสำรวจพื้นที่ต่างๆเนี่ยในพื้นที่สูงเนี่ยดำเนินรอยตามในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยทุกประการ ตามที่ผมเคยตามงานเสด็จพระราชดำริมานะครับก็จะเป็นแนวนี้คือว่าสำรวจดูปัจจัยพื้นฐานปรับปรุงองค์กรแล้วก็ปัจจัยที่ขาดของในพื้นที่หลังจากนั้นก็เสริมให้คนเนี่ยรู้เข้าใจว่าหวงแหนเมื่อรู้สึกเป็นเจ้าของเขาจะไม่ทำลายนั่นแหละครับคือ
ครับ ใช่
กุศโลบายที่ทำให้คนอยู่กับป่าได้นี่แหละครับฝากไว้ให้คิดกับเรื่องนี้นะครับ